สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้า แนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยของแอดนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งคือเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ส่วนสูตรที่สองนี้ก็เน้นจับชุดวินสองตัวนะคะ แอดจะวางแนวทางทุกวัน เอ่อเป็นแนวทางทั้งสองสูตรนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ ย้อนไปดูผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยพร้อมกับ แนวทางทั้งสองสูตรที่แอดได้วางไว้เมื่อวานกันนะคะ เรามาเทียบเลขกันค่ะว่า สูตรไหนเข้าดี สูตรไหนปัง สูตรไหนหลุดนะคะ เข้ามารับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะแอดให้เน้นวิ่งรูดเด่นสามรองเจ็ดนะคะ เรามาดูผลการออกรางวัลฮานอยพิเศษก่อนนะคะสามตัวบนออกสอง สาม เจ็ดล่างออกเจ็ด หนึ่ง อ่า มาทั้งสามทั้งเจ็ดเลยนะคะ เข้าตัวเด่นสามตัววิ่งตัวรองเจ็ดตัววิ่งรองนะคะ มาทั้งสามทั้งเจ็ดเลย อ่าเลขเจาะ เอ่อมีสาม เจ็ดหรือเปล่า อ่ามาตัวรองนะคะออกตัวกลับเจ็ด สาม เข้าตัวเจาะนะคะ เข้าตัวรองถ้าได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะถ้าใครรูดนะคะ วิ่งก็ได้รูดก็ได้นะคะ อันนี้มาทั้งสองตัวเลยนะตัววิ่งทีนี้ตัวที่แอดชอบก็เข้าค่ะเจ็ด สามนะ อ่าอ่าคราวนี้ข้างล่างออกเจ็ด หนึ่ง ก็เข้าเจ็ดตัวรองวิ่ง เจ็ด หนึ่งมีไหมอ่ามาตัวกันค่ะออกตัวตรง ถ้าได้รูดก็เข้าเช่นกันนะคะ วิ่งรูดได้ อันนี้วิ่งรูดได้เลยค่ะเข้าเช่นกัน อ่าเน้นชอบไม่มีนะคะอ่า เท่ากับฮานอยพิเศษเข้าบนล่างเลยนะคะมาฮานอยแรกเลย ฮานอยปกตินะคะบนออกแปด ศูนย์ ศูนย์ล่างออกห้า หนึ่ง อันนี้ไม่เข้านะคะ ก็ ติดเลขเบิ้ลไว้ก็ดีนะคะเพราะบางครั้งก็จะมีเลขเบิ้ลโผล่มาบ้างนะคะ อ่ะเรามาดูฮานอย วี ไอ พี ค่ะฮานอย วี ไอ พี สามตัวบนออกศูนย์ เก้า สามล่างออกหนึ่ง สี่ อ่าสามมานะคะ เอ่อมาเข้าวิ่งตัวเด่น ทีนี้เรามาดูค่ะเลขเจาะมีเก้าสามไหม มีสามเก้านะคะมาตัวเด่นนะแต่มาตัวกลับ ถ้าใครได้รูดสามก็เข้าเช่นกันค่ะ ส่วนล่างหนึ่งสี่ ไม่เข้านะคะ อ่ะเลขที่แอดชอบมีไหมก็มีด้วยกันมีเหมือนกันค่ะสามเก้านะ ก็สรุปแล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งก็เข้าดีนะคะเข้าตัววิ่งตัวรูดเลยค่ะแล้วเข้าวิ่งสามกับเจ็ดมาทั้งสองตัว ที่แอดเน้นเป็นพิเศษคือเน้นวิ่งกับรูดนะคะแต่วิ่งเนี่ยค่อนข้างจะเข้าดีบางครั้งรูดก็ไม่เข้าก็มีนะคะ อ่าอันนี้แอดจะเน้นนะทีนี้เรามาดูว่าทั้งเอ่อมาดูว่า วิ่งรูดเนี่ยเข้าดีก็คือ ทั้งวิ่งทั้งรูดก็เข้าฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าเที่ยวนี้มันออกตรงเลยค่ะเข้าเลขเจาะแอดด้วยคือออกตัวเจาะเลยค่ะแต่ถ้าได้รูดก็เข้าเช่นกันนะคะยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีด้วยนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะบางครั้งมันก็ไม่เข้าเลยก็มีนะเลขเจาะ บางครั้งเข้าแค่วิ่งบางครั้งก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะคะ แต่ของเมื่อวานเนี้ย เข้าทั้งสองฮานอย ก็ฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ผลการออกรางวัล เทียบกับสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ มารับชมสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ เทียบกับผลการออกผลรางวัลเมื่อวานนี้นะคะ อ่าก็คือ ชุดวินทั้งสิบห้าชุดนี้นะคะที่แอดวางแนวทางเมื่อวาน เรามาเทียบกันว่าผลการออกรางวัลทั้งสามฮานอยนี้มันจะเข้าอีกหรือเปล่า มาดูฮานอยแรกค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะ มาดูวินสามตัวก่อนนะสามเอ้ยสอง สาม เจ็ดมีไหมคะ สามตัวนะไม่มีนะ ฮานอยปกติแปดศูนย์ศูนย์อ่าไม่มี ฮานอย วี พี ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามอ่า อันนี้เข้านะคะ มาฮานอยสุดท้ายเลยใครจับวินสามตัวก็เข้านะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเข้าทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าท่านผู้ชมได้จับวินสามตัวมาถึงฮานอยสุดท้ายก็เข้าค่ะ อ่าเรามาดูวินสองตัวกันต่อเลยนะคะเพราะแอดจะวางสองตัวเป็นหลักเนาะ จับวินสองตัวเป็นหลักฮานอยพิเศษสอง สามตัวบน อ่าเราพูดผิดสองตัวสามเจ็ดล่างออกเจ็ดหนึ่งนะคะเอาดูสองตัวนะมีสามเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งไหม สามเจ็ด เจ็ดหนึ่งไม่มีนะคะ ปกติ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นี้คือเราไม่วางเลขเบิ้ลอยู่แล้วนะคะ ไม่มี ห้า หนึ่ง มีไหม ห้า หนึ่ง ไม่มี อ่า วี ไอ พี ค่ะ เก้า สาม หนึ่ง สี่ อ่า มี เก้า มี สาม มี หนึ่ง เอ้ย มี หนึ่ง กับมี สี่ นะคะ เก้า สาม หนึ่ง สี่ อ่า เข้าค่ะ สองตัวนะ เข้าบนล่างเลยค่ะ มาฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสุดท้ายนะคะ รู้สึกว่าสูตรสองเนี่ยชอบจะมาฮานอยสุดท้ายเนาะ เท่าที่แอดสังเกตนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตก็จะคิดเหมือนแอดเหมือนกันเนาะ อ่า ไม่เป็นไร ยังไงก็สูตรนี้ก็ปังเช่นกันค่ะ เข้าทั้งบนล่างเลยฮานอย วี ไอ พี มาฮานอยเดียวนะคะ ส่วนเลขเออลืมไปเลขที่เน้นเน้นชอบมีไหม เก้า สาม กับ หนึ่ง สี่ อ่า เข้า หนึ่ง สี่ ตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็เข้า หนึ่ง สี่ นะ สูตรที่หนึ่งของเมื่อวานก็เข้าบนล่างฮานอยพิเศษเนาะ สูตรสองเข้าบนล่างฮานอย วี ไอ พี ที่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีสำหรับสูตรที่สองด้วยนะคะ ก็แนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดเลขหลุดหมดนะ แต่นี่โอเคก็เข้าอยู่นะคะ เข้าทั้งสองสูตรเลย เดี๋ยวเรามารับชมสูตรแนวทางของวันนี้ทั้งสองสูตรกันอีกนะคะ ติดตามรับชมกันต่อเลยนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ มารับชมแนวทางของวันนี้กันต่อได้เลยค่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันต่อเลยนะคะ มาดูสูตรที่หนึ่งสูตรแรกกันก่อนนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะแนวทางสูตรที่หนึ่งของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ เด่นเก้ารองสาม มีทั้งหมดตัวเจาะทั้งหมดเก้าชุดนะคะ แบ่งเป็นเลขเด่นสามชุด เลขรองสามชุด เลขกันสามชุดนะคะ เลขเด่นก็จะมี เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด ค่ะ เลขรองก็จะมี สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด ค่ะ เลขกันก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า หก และ สาม หนึ่ง ค่ะทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษออกมาสี่ชุดจากเก้าชุดนี้นะคะ สี่ชุดนะคะที่แอดเน้นเป็นพิเศษ เน้นที่ชอบนะคะ ชอบส่วนตัวนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบตามแอดก็ได้นะคะ ก็มีเลข เก้าเจ็ด สามหก เก้าหนึ่ง และ สามหนึ่ง ค่ะ ดึงมาจาก เก้า ชุดนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบทั้ง เก้า ชุดก็ตามนี้เลย หรือจะเลือก ตัวใดตัวหนึ่งในนี้ก็ได้ค่ะ ที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ หรือชอบเน้นวิ่งรูด วิ่ง เก้า รูด เก้า วิ่ง สาม รูด สาม ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ อ่า นี่คือแนวทางสูตรที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางสูตรที่สองกันต่อเลยค่ะ อ่ะ เรามารับชมสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ สูตรที่สองก็คือเน้นจับชุดวินสองตัวนะคะ ถ้าสามตัวท่านผู้ชมจับกันเอาเองนะ แอดจะจับให้แค่ ชุดวินสองตัวเท่านั้นนะคะ ก็เลขในตารางวัดดวงก็จะมีหกตัวค่ะ ที่จะมาจับวินมีหก มีหนึ่ง มีสาม มีสอง มีห้า และมีสี่ค่ะ จับวินได้ทั้งหมดสิบห้าชุดตามนี้นะคะ เรามาดูแถวแรกค่ะ แถวแรกมี หก หนึ่ง หก สาม หก สอง หก ห้า และ หก สี่ ค่ะ แถวที่สองนะคะ มี หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า และ หนึ่ง สี่ ค่ะ แถวที่สาม มี สาม สอง สาม ห้า และ สาม สี่ แถวที่สี่ มี สอง ห้า กับ สอง สี่ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ห้า มี ห้า สี่ ค่ะ ทีนี้ชุดวินทั้งหมด สิบห้า ชุดนะคะ ที่จับมาได้ แอดจะดึงเพียงแค่ หก ชุดนะคะ จากในนี้นะ ดึงมา หก ชุด เอ่อ เป็นชุดที่แอดเน้นชอบเป็นพิเศษนะคะ อ่า มารับชมกันค่ะว่ามี หก ชุดอะไรบ้าง หกชุดนะคะ จาก สิบห้า ชุดนะ ดึงมา หก ชุด เน้นชอบเป็นพิเศษนะคะ แอดชอบ หก สาม หนึ่ง เอ่อ ชอบ หก สาม นะคะ หนึ่ง สาม หก สี่ หนึ่ง สี่ อันนี้ สอง สี่ และ สาม สอง ค่ะ หก ชุดนี้นะ อ่า แต่ชอบตามแอดก็ตามนี้เนาะ ถ้าไม่ชอบ ตามนี้เลยค่ะ ใครสายเปย์ สิบห้า ชุด หรือเลือกชุดใดชุดหนึ่ง หรือจะเลือก ชอบเป็นแถวแถวไปก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบนะคะ ตามความชอบเนาะ อันนี้คือแนวทางสูตรที่สอง เน้นจับชุดวินสองตัวนะคะ ตามนี้เลยนะ ก็แนวทางก็มีสองสูตรเนาะ สูตรแรกแอดก็ อบอกก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะรับชมกันไปแล้วนี่สูตรที่สองนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบสองสูตร แนวทางทั้งสองสูตรในวันนี้นะคะ แอดรบกวนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งอันบนสุดนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ เวลาแอดลงคลิปมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ จะได้เข้าไปรับชมได้ไวขึ้นค่ะ ก็ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะ ก็อย่าลืมนะคะย้ำเสมอนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ เข้ามารับชมกันทุกวันนะ ยินดีมากค่ะ เข้ามารับชมกันนะคะ ก็ หากเลขเข้าแอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะ แต่ถ้าเลขหลุดแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ก็ ยังไงก็แนวทางนี้ก็สามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งหมดสามฮานอยนะคะ คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นอกเหนือจากสามฮานอยเช่นฮานอยอื่นๆเนี่ยอาจจะมีอีกนะคะ ท่านผู้ชมก็นำไปเสี่ยงกันได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะ ยังไงก็ ฝากช่องด้วยละกันเนาะไม่รู้จะพูดอะไรละ ก็อยากจะให้ทุกท่านเข้ามารับชมด้วยความบันเทิงกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีละกันเนาะวันนี้ก็มาลุ้นๆกันค่ะว่าแนวทางทั้งสองจะปังจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามแนวทางเลขเด็ดช่องของแอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ